สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องกระดูก Jones fracture หรือกระดูก metatarsal ที่ ห้า หัก เป็นกระดูกที่อยู่ข้างเท้าบริเวณนิ้วก้อยด้านนอก ถ้าหักแล้วอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกติดยากได้ วันนี้เรามาดูกันครับ กระดูก Jones fracture หรือ metatarsal เรามักจะเกิดการบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวผิดท่าไม่ว่าเกิดการเท้าพลิก หรือการเล่นกีฬาที่มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางอย่างรวดเร็วทำให้เกิดเท้าพลิก เกิดกระดูกหักได้ ซึ่งกระดูก Jones fracture นี้พบได้ถึง หนึ่ง ใน สี่ ของกระดูก metatarsal หักเลย ก่อนอื่นเรามาดูกายวิภาคหรือ anatomy กันก่อน นี่คือกระดูกเท้าของเรา เราก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนง่ายๆครับ คือกระดูกส้นเท้า กระดูกกลางเท้า แล้วก็โซนของกระดูกปลายเท้า ตัวกระดูกปลายเท้าเนี่ยฝั่งนิ้วก้อยเนี่ยก็จะมีกระดูก metatarsal ก็คือโซนนี้ที่เราจะโฟกัสกัน แล้วก็มีกระดูกนิ้วนะครับ ก็คือ proximal phalanx middle phalanx แล้วก็ distal phalanx เราจะมาโฟกัสกันที่กระดูก metatarsal ที่ ห้า กันครับ กระดูก metatarsal เนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นหลายส่วนย่อยๆนะครับ ก็คือส่วน tuberosity โซนนี้นะครับ ส่วนตัว base ส่วน metaphyseal diaphysis ส่วน diaphysis แล้วก็ส่วน neck แล้วก็ head กระดูก Jones fracture เนี่ยก็จะโฟกัสอยู่ สาม ส่วนนี้ ก็คือส่วน tuberosity ส่วน base ส่วน diaphyseal metaphysis และส่วน diaphysis สาเหตุที่กระดูก metatarsal ที่ ห้า หักแล้วก็มีการติดยากเนี่ย เราก็จะมาดูเส้นเลือดที่เลี้ยงส่วน base ของ metatarsal ที่ ห้า กัน นี่คือกระดูก metatarsal นะครับ เส้นเลือดที่มาเลี้ยงเนี่ยมันก็จะมาได้ สอง ทางคือมาจากตัว tuberosity นะครับ มาเลี้ยง แล้วก็มามาจากส่วน diaphysis artery นะครับ หรือเส้นเลือดที่เจาะลงตรงจากกลางกระดูก เราจะเห็นว่าปัญหาใหญ่คือโซนนี้ โซนตรงกลางนี้ โซนนี้นะครับ จะเป็นโซนที่เรียกว่า watershed area หรือโซนที่เลือดมาเลี้ยงค่อนข้างน้อย พอเลือดมาเลี้ยงค่อนข้างน้อยเนี่ยเวลาเกิดแตกหักร้าวเนี่ย โอกาสติดก็จะน้อย กระดูกโซนนี้นอกจากเส้นเลือดที่มาเลี้ยงจะมีปัญหาแล้ว จะมีปัญหาเกี่ยวกับแรงดึงกล้ามเนื้อที่จะทำให้กระดูกเขาเคลื่อนได้มาก โซนนี้ที่เป็นโซน watershed area หรือโซนที่เลือดมาเลี้ยงน้อยครับ ตัวต้นของมันตรง tuberosity ก็จะมีกล้ามเนื้อมาเกาะเรียกว่า peroneus brevis แล้วก็ส่วน diaphysis ของเขาก็จะมีเรื่อง peroneus tertius คราวนี้พอเวลาเกิดกระดูกหัก ปัญหาคือจะเกิดแรงดึงสองทิศทาง คือแรงดึงขึ้นข้างบน และก็แรงดึงไปข้างๆ เกิดกระดูกเวลาหักแล้วเกิดเคลื่อนได้นะ เราก็จะเคลื่อนเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะวิ่งขึ้นข้างบน ทำให้กระดูกเนี่ยโอกาสติดเนี่ยเขาน้อยลงอีกขึ้นไปอีก หลังเกิดอุบัติเหตุแล้วอาการที่สงสัยว่ากระดูกโซนนี้จะหักก็คือมีอาการปวดบวมบริเวณข้างเท้าด้านนอก มีห้อเลือดและเดินลงน้ำหนักไม่ได้ พอเป็นอย่างนี้มาเจอหมอ หมอก็จะตรวจร่างกายว่ามีจุดกดเจ็บตรงที่ฐานของกระดูก metatarsal ไหม มีกระดูกที่มันเคลื่อนผิดปกติไหม มีการยกตัวหรือมีการบิดตัวไหม ห้อเลือดเป็นยังไงบ้าง เส้นประสาทเป็นอย่างไร มีอาการชาไหม กดทับเส้นประสาทหรือไม่ หรือว่าจะมีลักษณะไปกดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงปลายนิ้วก้อยหรือไม่นะครับ พอหมอเขาตรวจแล้วอาจจะให้คนไข้ลองลงน้ำหนัก ดูถ้าเจ็บมากก็จะส่งไปเอ็กซเรย์ การวินิจฉัยก็จะวินิจฉัยจากเอ็กซเรย์ ซึ่งถ้าเอ็กซเรย์ มีการหักเราก็แบ่งการหักได้เป็นสามโซน แต่ละโซนก็จะมีวิธีการรักษาหรือโอกาสกระดูกติดเนี่ยแตกต่างกันไป มาดูกันครับ โซนที่หนึ่งก็จะเรียกเป็นโซน tuberosity avulsion โซนนี้เราจะเรียกว่า pseudo Jones เนื่องจากเวลาแตกหักแล้วโอกาสเคลื่อนจะไม่มาก เพราะว่ามีตัวจุดเกาะของกล้ามเนื้อ peroneus brevis เนี่ยเกาะอยู่และมีเส้นเลือดเลี้ยงค่อนข้างเยอะ ในกระดูกของตัวเนื้อกระดูกโซนนี้จะเป็นกระดูกฟองน้ำหรือ spongy bone ซึ่งมีอัตราการติดสูงการรักษาถ้าไม่มีอาการเคลื่อนก็อาจจะเป็นแค่การใส่เฝือก สำหรับโซนที่สองและโซนที่สามจะเป็นโซนที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะ โซนที่สองก็คือ metaphyseal diaphysis area หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น true Jones fracture โซนตรงนี้ถ้าเวลาหักแล้วอาจจะมีการเคลื่อนได้ง่ายเนื่องจากแรงดึงของ peroneus tertius และ peroneus brevis ทั้งยังเป็นโซนที่เรียกว่า watershed area เส้นเลือดมาเลี้ยงน้อย เส้นเลือดโดนบาดเจ็บ ทำให้กระดูกโอกาสไม่ติดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ การรักษาถ้าไม่เคลื่อนก็อาจจะใส่เฝือก ถ้าเคลื่อนอาจจะเป็นการผ่าตัดครับ สำหรับโซนสามจะหักตรงลำกระดูกหรือ diaphysis area โซนนี้มักจะไม่ค่อยเกิดจากการหักจากอุบัติเหตุ มักจะเป็นการหักจาก repetitive trauma หรือการทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆจนกระดูกล้าเกิดการแตกหักได้ เช่นนักกีฬาที่ออกกำลังกายท่าเดิมๆเป็นระยะเวลานานๆ ฝึก วิ่ง ฝึกเตะบอล ฝึกกระโดด หรือแม้กระทั่งนักเต้นที่เต้นโดยการเขย่งเท้าบ่อยๆ กระดูกก็จะเกิดการบาดเจ็บในระดับ ไมโคร หรือว่าจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดู ถ้าปกติเราได้พักเนี่ยเขาก็จะมีการซ่อม ถ้าเราไม่ได้พักอาการบาดเจ็บก็จะลามขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดรอยร้าวขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งคนทั่วไปที่มีรูปทรงเท้าผิดรูป เวลาเราเดินแรงก็อาจจะกระแทกซ้ำๆซ้ำๆที่เดิมจนในที่สุดเขาเกิดการร้าวแตกหักได้นะครับสำหรับโซนที่สามเนี่ยโอกาสที่จะไม่ติดจะสูงที่สุด หรือถ้าจะรักษาโดยไม่ผ่าตัดเนี่ยก็อาจจะต้องใส่เฝือกเป็นระยะเวลานาน ในกรณีคนที่มีเท้าผิดรูป ถ้าไม่แก้ไขความผิดรูปของเท้าเนี่ยโอกาสที่จะหักซ้ำหรือไม่ติดก็จะมีสูงมากครับ เรามาดูการรักษากันการรักษาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นการรักษาโดยวิธีไม่ผ่าตัดกับวิธีผ่าตัด ในคนไข้ที่เป็นโซนหนึ่งหรือโซนสองแบบไม่เคลื่อน ก็อาจจะเลือกวิธีการรักษาโดยการไม่ผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นการใส่เฝือกไม่ลงน้ำหนัก หกถึงแปด สัปดาห์ แต่ในบางกรณีเช่นเป็นโซนหนึ่งที่มีการแตกหักแบบไม่เคลื่อนและมีความมั่นคงก็อาจจะใส่เฝือกเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นก็เดินในรองเท้าพื้นแข็งได้ครับ วิธีที่สองการรักษาแบบผ่าตัดก็จะทำในกรณีที่มีการกระดูกหักแบบเคลื่อนที่ต้องไปอาศัยการผ่าตัดเนี่ยเพื่อไปดึงมันเข้าที่ หรือมีการหักแบบซับซ้อน หรือมีความเสี่ยงที่กระดูกจะไม่ติด หรือในกรณีที่คนไข้ไม่อยากใส่เฝือกเป็นระยะเวลานาน การผ่าตัดก็อาจจะแบ่งได้เป็นการใส่ลวดแล้วก็มัดลวดไว้ การผ่าตัดแบบใส่น็อต เป็นการใส่น็อตโลหะนะครับ ยึดเข้าไปเพื่อดันกระดูกสองชิ้นให้ติดกันเพื่อให้ความมั่นคงลดความเสี่ยงในการขาดเลือด และทำให้กระดูกเพิ่มโอกาสการติดได้ กรณีที่เคลื่อนเยอะหรือมีการผ่าตัดซ้ำเนื่องจากกระดูกไม่ติด หมออาจจะพิจารณาเป็นการยึดด้วย plate and screw ก็คือเป็นแผ่นโลหะ ยึดด้วยน็อตให้ความแข็งแรงได้มากกว่า หลังผ่าตัดอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เฝือก หรือใส่เฝือกเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงหก อาทิตย์ขึ้นอยู่กับลักษณะการหักสาเหตุของการหัก หรือว่าความเสี่ยงที่จะกระดูกไม่ติด โดยปกติแล้วหมอก็ตัดไหมประมาณ สอง สัปดาห์ เดินเดินไม่ลงน้ำหนักประมาณ สามถึงหก สัปดาห์นะครับ เริ่มเล่นกีฬาเบาๆ แบบไม่มีแรงกระแทก เช่นใช้เครื่อง Air Walk หรือปั่นจักรยานอยู่กับที่ได้ที่ หก สัปดาห์ขึ้นไปสำหรับกีฬาที่มีการปะทะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ต่อยมวยเล่นบาส มีการกระโดด ก็อาจจะแนะนำที่ประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือนนะครับ ในกรณีที่เท้ามีการผิดรูปร่วมด้วย ทางหมอก็อาจจะแนะนำให้แก้ความผิดรูปของรูปเท้าไปเลย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำในอนาคตเนาะทั้งหมดนี้ก็คือกระดูก Jones fracture หรือกระดูก metatarsal ที่ ห้า หักสำหรับคลิปหน้าหมอมีอะไรดีๆมาแบ่งปัน เดี๋ยวดูกันครับ สวัสดีครับ